ถุงลม สอง ชั้นยี่ห้อ Fabio เบอร์ สอง ดี ซี สอง สอง ศูนย์ หก ซี Fabio จะผลิตที่ประเทศตุรกีนะครับ Fabio เองก็ผลิตถุงลมมานานกว่า สี่สิบ ปี ส่งออกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศทั่วโลก ตลาดหลักก็จะเป็นโซนยุโรป ไม่ว่าจะเป็นประเทศอังกฤษ เยอรมัน รัสเซีย สเปน ฝรั่งเศส ถุงลมรุ่นนี้หน้าแปลนจะกว้างอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ สำหรับรูน็อตยึดด้านบนจะมีสองรู ระยะกึ่งกลางรูถึงกึ่งกลางรูจะอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้ว รูลมเข้ามีขนาด หนึ่งทับสี่ หรือ สอง หุน รองรับแรงดันลมสูงสุดอยู่ที่ เจ็ด บาร์ นะครับ เบอร์ยางด้านข้างจะตี Fabio สอง ดี ซี สอง สอง ศูนย์ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีรูน็อตยึดสองรูเช่นกัน จากกึ่งกลางรูถึงกึ่งกลางรูก็ สาม นิ้วครึ่งเท่ากับด้านบน ถุงลมรุ่นนี้ยุบสุดจะอยู่ที่ ประมาณ สามจุดสอง นิ้วนะครับ และเมื่อเติมลมเข้าไปยืดสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบจุดแปด นิ้ว Fabio รุ่นนี้ก็สามารถทดแทนถุงลม Goodyear เบอร์ สอง บี เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ Firestone เบอร์ ดับเบิลยู ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า แปด หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ Contitech เบอร์ เอฟ ดี สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า สามารถใส่แทนกันได้เลยนะครับ